สวัสดีครับวันนี้เราก็มา หาปลากระตาหรือว่ามาจับปลาชิงช่าง เหมือนอย่างเคย <laughs> วันนี้มาตั้งแต่เมื่อเช้านี่มาได้ปลาสักตัวเดียวเนี่ย เนี่ยวันนี้มาทางเกาะนาคาเนี่ย เกาะนาคาเล็กอยู่ข้างหน้าเนี่ยเกาะนาคาเล็ก ที่เขามาท่องมาเที่ยวกันที่ภูเก็ตภูเก็ตกับพังงาเกาะยาวก็ไม่ไกลกันจาก เกาะนาคาวิ่งไปภูเก็ตเรือสปริงโบ๊ทก็ประมาณ ยี่สิบกว่านาทีจะถึงเกาะยาวเนี่ย นี่เขาก็มีที่ท่องมีที่เที่ยวกันมากมายเกาะแถวนี้ เอ่อถ้าพี่น้องอยู่ข้างนอกข้างอะไร อ่าถึงยามฤดูกาลของทะเลอันดามันแล้ว เราจะไปเที่ยวเกาะปันหยีจะไปเที่ยวเขาพิงกัน ก็มาขึ้นท่าเรือที่อ่าวปอภูเก็ต เออเนี่ยมาเที่ยวที่เกาะนาคานี่ก็ได้เนี่ยข้างหน้านี่เกาะนาคา เออเราเบื่อเกาะนาคาแล้วเราจะมีเรือรับส่งไปเที่ยวที่เกาะยาว บ้านเราก็มีที่เที่ยวมากมายเออ มีชายหาดสวยๆงามๆเหมือนกัน เออภูเก็ต เกาะยาวมีเรือรับส่งไปมาสะดวก เออเราจะหลบมาเที่ยวที่เกาะนาคาแล้วเราจะไปเที่ยวที่ เกาะยาวก็ มันเย็นก็มีเรือหลบมาที่เกาะนาคามาที่ภูเก็ตก็ได้ เออที่ท่องที่เที่ยวของเรามีมากมายทะเลอันดามันของเรา นี่เที่ยวนี้ก็มีคนมามากมายแล้วมาเที่ยวกัน เออไม่งบเหมือนเมื่อก่อนนี้แล้ว หลบโควิดโควัดมาท่องเที่ยวที่ ตามเกาะตามอะไรดีกว่าเกาะยาวบ้านเราไม่มีแล้วโควิดฉีดยาร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> เออเนี่ยก็บอกมาหาจับปลากระตะเนี่ยหรือว่ามาหาจับปลาชิงช่างวันนี้มาได้สักตัวดีเนี่ย เนี่ยมีแต่ถ่ายเบาๆ <laughs> เออเรือก็วิ่งอยู่ วันนี้จะไปทางนู้น เออไปเที่ยวทางอ่าวพังงาไปเนี่ยอ่าวพังงาไปทางทางกองเข้าเกาะปัญญีเขาพิงกันเนี่ย เออที่นี่เขาก็มีท่องมีเที่ยวมีที่ท่องมีเที่ยวมากมาย เออที่เกาะยาวบ้านเราก็มีที่เที่ยวมาก เออขอเชิญขอชวนพี่ๆน้องๆอยู่ข้างนอกอืม มาหลบโควิดมาพักผ่อนตามเกาะดีกว่า โรงแรมโรงแรมก็มีมาตรฐานราคาถูกๆไม่แพงก็มีแต่ว่าโฮสเตย์มันบ้านบ้านก็มีคืนหนึ่งก็สามสี่ห้าร้อย ก็มาตรฐานเหมือนกันเราจะมาพักมาผ่อนมาอยู่เป็นเดือนเป็นอะไรก็ อาหารการกินก็มีมากมายเกาะยาวบ้านเราอ่า ถ้าเราจะเบื่อการท่องเที่ยวที่อื่นๆแล้วเรามา พักผ่อนตามเกาะตามอะไรดีกว่า มีไปมาสะดวกมีเรือรับส่งเรามารถส่วนตัวก็ได้มาเรือแพก็เขามีการรับส่งครับไปกับทุกสี่ชั่วโมง เออ เกาะยาวบ้านบ้านของเรา จบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับถ้าชอบใจคลิปนี้ก็ กดติดตามไว้ด้วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ <laughs> สวัสดีนะครับ